พากย์เสียงอันนี้เนาะ เออ อื้อ บ่น่าเลยเนาะ อ๋อ อืม อื้อ เศร้าเด้แม่ง อิหยังวะ มันดีกว่าก็เอามัน โอ้ เออ สเปกเลยนี่ สเปกเลยแท้ๆนี่ เออ เออ สเปกเลยดิ เออ ถูกดูด ถูกดูดครับ จังหวะนี้ถูกดูด เออเฮือ เออ ถูกดูดเข้าไปแล้วครับ เออ เข้าไปในบ้านแล้ว เอาสิโกย อูหล่นซ่าให้เด้ เออ โกย เอาไป เอาผมให้ดอกไม้ เอา เอาอิหยังวะ เอา รักจากบูช หืม เอาเฮ้ย โอ้ เนาะ ผิดหวังซ้ำ เอา เอาบ่เป็นหยัง เอาบ่เป็นหยัง เอา เอามีน้ำหอมให้ อ่า เห็นบ่น้ำหอมนี่ เอาเฮ้ย ป๊าด มาเป็นคันเลยบ่ โอ้โห บักเอฟหนึ่งนะ อื้อ เบิดแล้วกระปุกออมสินอิหยังนี่ ป๊าด หลายแท้วะ อื้อ มีอยู่เท่านี้ละ เออ อันนี้เหลืออยู่บาทหนึ่งเอา อีกบาทหนึ่งเอา เอา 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 เอานี่ครับเพชร เออ เอาไปโลด เอา เอาดูแหม เอา เอาให้ เอาให้ ป๊าด เม็ดเท่า โอ้ย นอนเท่าเอ้ย อย่าว่า เอา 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 เอาใส่ไปก่อน กันแสง กันแสง เอากันแสงครับ เออ เปิด เปิด เอา เปิด เปิด อ้าเฮือ หัวแตกบ่มึง แสบตาบ่ ตาเบิดซ้ำนั่น อ่า บ่เป็นหยัง กูมีรถ รถเก่าๆนี่ก็ได้ นี่นี่ขึ้นรถ ขึ้นรถ เฮ้ย อิหยังวะ เออ เออ เรียบร้อย ครับ ถูกเซินซ้ำครับ เอา มาโลด โหดป๊าด โหดบักใหญ่หนึ่งครับ เออ ไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปเสร็จ อิหยังครับนี่ เออ ต่อ ต่อ เอา เอาแบนแปดซ้ำ เอา เออ ผิดหวัง เอา กิน เอา กิน กินนมบ่ กินนมบ่ เออ กิน กินนมครับ จังหวะนี้ เออ เอา กินนม เอา เมา เอา เมา เอา เมาเสร็จจั่งใดต่อบัดนี้ เมาแล้ว เออ กูไปแล้ว บายจ้า ไว้จบ ไว้พ้อกันชาติหน้า เอา เฮ้ย มึงอย่าฟ้าวตาย ไผสิไล่กู คันมึงตาย เอา เอาเฮ้ย เรียบร้อย ไปแล้วครับ ไปแล้วผู้หนึ่ง เอา เศร้าเด้ แม่ง กูบ่มีตังค์ว่ะ คันกูมีตังค์สิอยู่ เออ บ่เป็นหยัง กูยังมีผู้หนึ่งอยู่ นี่ นี่ เอา เอา เอาเท้า เท้า เอา เท้า เท้าสิสมหวังบ่เท้า เอา เออ ถูกน้ำสาดหน้า เอา เท้าสิสมหวังบ่ บ่ เอา ถูกอีกละ ป๊าด กูสิโตนซาดแท้วะ จั่งใดครับบัดนี้ เออ เอา มานั่งข้างกันซ้ำ เอา นั่ง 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 เอา บ่เป็นหยัง เราก็เป็นหมู่กันอยู่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง จบ